คุณคือแม่ และคุณมีลูก ลูกต้องการคุณ มีอะไรบางอย่างน่ากลัวกำลังซ่อนตัวอยู่ข้างนอก เป็นแม่ที่ดี และอย่าให้มันเข้ามา What? โอเค นั่นกูเหรอ กูอยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหม แล้วไอ้ตรงเสื้อเหลืองๆนั่นคือลูกกูเหรอ แม่ หน้าตา <laughs> แล้วเพลง แล้วเพลงคือมึงไม่เข้าเลยนะ เฮ้ย โอเคก็ได้อยู่ โอเค โอเค แรกๆอาจจะรู้โจ๊กฮะ แรกๆขำหลังๆแข็ง ชี้ทำไมภาพอย่างงี้วะเนี่ย โอ้โห เออ เออ คือเราจะต้องแบบเป็นเกมไอ้นี่ป่ะแนว Five Nights at Freddy's ป่ะ ที่เราต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะไม่ให้ใครเข้ามาในบ้านเราอะไรประมาณเนี้ย MIMIC ยัดเข้อย่าบอกนะนี่คือ intro อะ โอเค โอ้ ซูมเข้ามาที่รูปเรา ที่แตกแล้ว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 ตู้มึงสั่นอะไรเนี่ยฮะ โย่ มาวะ อือฮึ มีอะไรบางอย่างที่แย่เกิดขึ้นกับลูกชายของฉัน เอ่อ ช่วงอาทิตย์ก่อนเนี่ยเขาก็หายตัวไป แล้วเขาก็กลับมา แล้วว่าเขาก็ดูเหมือนเขาอีกต่อไปแล้วอะ หมอก็ช่วยฉันไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเขาเกิดอะไรขึ้นกับลูกชายฉันเนี่ย นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ย มันมีอะไรบางอย่างที่มันไม่ถูกต้องกับเขา เขาจะคุยกับใครสักคนหนึ่งที่ชื่อว่า โฮเลโฮลาโค What the heck แล้วฝันร้ายเนี่ยก็ตามหลอกหลอนเขาทุกครั้ง ฉันเป็นแม่ของเขานะ และฉันก็ต้องดูแลเขาจนถึงที่สุดเลยด้วย อือฮึ ไหนว่าลูกชายกู เอ่อ มึงชื่อว่าอะไรนะ วิตุ๊กตา เอ่อ ไหนอะ ปฏิทิน วันนี้เป็นวันที่ เอ่อ April วันที่สิบ April นี่เดือนไหนวะ ไม่รู้อะ ภาษาอังกฤษเกรดสี่ ปริศนาการหายตัวไปของเด็กๆเนี่ยทำให้เอ่อคนในเมืองเล็กๆอย่างนี้เนี่ยเรียกว่าคนสั่นคนผวากันเลยนะอ่ะฮะ พ่อแม่หลายคนเนี่ยก็เสียใจนะกับการหายตัวไปของเด็กๆเนี่ย อือฮึ เอ่อผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยรายงานว่าเขาเห็นใครบางคนที่สวมหน้ากากสีแดง บางคนเนี่ยอธิบายว่าบุคคลดังกล่าวเนี่ยอะไรอ่ะเอ่อ Sinister เหรอ Sinister นี่คือบ้าหรือว่าอะไรประมาณนี้วะทำให้เอ่อเกิดความกังวลแล้วก็ความกลัวกับ คนในละแวกนี้ อ่าขณะที่การสืบสวนเนี่ยดำเนินไปเรื่อยๆเนี่ยคนในเมืองนี้ก็พยายามที่จะเอ่อ ยื้อแล้วก็รักษาความหวังไว้ในขณะที่ความกลัวเนี่ยก็ค่อยเพิ่มมากขึ้น ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีข่าวลือแล้วก็การคาดเดาเกี่ยวกับบุคคลที่สวมหน้ากากสีแดงนะอ่าว่าเขาเนี่ยยังกับความมืดที่ปกคลุมชุมนนคนเหล่านี้ไว้ เอ่อ ห้องน้ำ เดี๋ยวนะคือผมอ่านมาโคตรนานแล้วอะ เอ้ยว่าไงหนู วัด มึงวาดรูปเชี่ยอะไรเนี่ย นี่เป็นรูปที่ลูกชายฉันวาดโอ้โห อีแม่ เกิดเชี่ยอะไรขึ้นนี้ ว่าไงไอ้หนูโอ้โห เหี้ยโคตรน่ากลัวเลยกลัวนี้น่าตัวน่ากลัวกว่าผีกันเนี่ย ผมฝันอีกแล้วอะผมฝันว่าผมตกลงไปตรงพื้นตรงนั้นแล้วก็มีอะไรบางอย่างเนี่ยลากผมเข้าไปใต้เตียง แม่ผมไม่อยากให้อ่า ฮาฮาโลเข้าคุยกับผม เฮียเหรอวะ อ่านว่ายังไงวะเนี่ย โฮ โฮ โฮลาซิโอเหรอโฮลาซิโอ ผมไม่อยากให้โฮลาซิโอเนี่ยมาเอาตัวผมไป วัด ใครคือโฮลาซิโออ่ะลูกผมหิวน้ำจัง แม่เอาน้ำไหมผมได้ไหม อ๋อไม่มีปัญหาลูก เดี๋ยวแม่ช่วยเอง แต่มันน่ากลัวนะภาพอย่างเงี้ย ฮอกหลองเลย น้ำโอ้ what the fuck เดี๋ยวก่อนนะกูว่าโดนแล้วแหละ โฮราซิโอ <laughs> โฮราซิโอ มันพังแล้วเอ้า เอ้ยผมได้ยินเสียงอะไรเหมือนขยับเมื่อกี้เหรอ เสียงนาฬิกามึงดังมาก จาน โฮราซิโอมองตัวลูกชายน่าอ่ายังอยู่เว้ยเฮ้ย เชี่ยอะไรขยับตรงเนี้ย แปลกๆแล้ว ผมอยากได้น้ำอ่ะเอา นี่ยังไม่ได้มีน้ำอีกเหรอกูต้องเติมน้ำที่ไหนเนี่ย เอาน้ำตรงเอาน้ำส้วมไปก่อนแล้วกันนะลูกเฮ้ย เชี่ยอะไรอ่ะ ขาคนเหรอเมื่อกี้ ยี่ภาพแบบนี้มันโคตรน่ากลัวเลยอะ แต่แต่แต่ในความน่ากลัวบางทีมันก็ดูไม่รู้เรื่องอะนะเออ แม่ ผมคิดว่าโฮราซิโอเนี่ยอยู่ในตู้เสื้อผ้าผม แม่เช็คให้หน่อยได้ไหม ได้โปรด อ่ะ มึงเปิดมึงมึงมึงตลกไหมเนี่ยลูก เชี่ยอะไรเนี่ย ไหนโฮราซิโอไม่มี ผมไม่อยากจะอยู่คนเดียวอ่ะ เขาจะมาตัวผมไปถ้าเกิดผมอยู่คนเดียว แม่ แม่ไปเอาอะอะไร ลาวิโอ <laughs> มันอ่านว่ายังไงวะให้ผมหน่อยได้ไหม ผมคิดถึงเขาน่าจะตุ๊กตาปะ เออ อ่าพาราพิโอ อ๋อไอ้ตุ๊กตาตัวนั้นปะ มึงอยู่ไหมเนี่ย เชี่ยเอ้ยโอ้ย ใคร ใครอะ มันไม่ทำงานเดี๋ยวนะมึงมึงอยู่ไหนเนี่ยทำไม ทำไมมันมีใครมาอยู่ตรงมันคือบ้านบ้านกูมันอยู่ในป่าใช่ไหม พาพิโอมาแล้วลูก โอ้ย what the fuck what the fuck what the fuck ต้นไม้ต้นไม้แหละต้นไม้ต้นไม้ เฮ้ย ผมรู้สึกว่ามีใครบางคนเนี่ยบางคนอะไรวะผมว่ามีใครบางคนเนี่ยอยู่หลังตาผม behind my eyes เขาดูผมอยู่แม่ เขาซ่อนตัวอยู่ในเออในเงาอ่ะแม่ในความมืดอ่ะแม่ เท้าของเขาเนี่ยไม่เคยถึงพื้นไม่เคยแตะพื้นเลยด้วยซ้ำ เอ่อลาวิโอเนี่ยดูเหงาๆนะดูถ้าเขาไม่มี คามิโนต้าเนี่ย แม่เอาคามิโนเตตคามิโนตาคามิโนเตต้ามาให้ผมด้วยหน่อยมึงมึงเรื่องมากเนาะไอ้เหี้ยเอ้ยแล้ว ต้นไม้แหละต้นไม้ ตอนแรกมันมีเปล่าวะผมไม่รู้อ่ะจำไม่ได้อ่ะ เอาละคราวนี้ไอ้คามิโนตรามันอยู่ไหนวะคราวนี้ นี่เป็นรูปของเอ่อแกะสีชมพู ที่อยู่ข้างหน้า ทีวีอันใหญ่ วัด เฮ้ย เฮ้ย What the fuck What the fuck กูอยู่ไหนเนี่ย กูอยู่ไหนเนี่ย ใครก็ได้ Somebody help มันเหมือนเจ้าลัทธิหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งอะโอ้ย โอ้ นี่เหรอคามิสมโตต้าสักอย่างหนึ่งอะ คามิโตรสตาต้า ไม่เหมือนเจ้าลัทธิหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเลย อุ้ยอะไรอะไรแดงๆวะลูก ลูกบอล ทอมมี่บอล เอ้ยกูแปลกๆแล้วว่าเก้าอี้มึงกูเตียงแปลกๆแล้วว่าเอ่อมันชื่อว่าอะไรนะลูก มึงมึงไปหาที่อื่นนอนไหมนอนเตียงแม่ไหม แม่ ฮีโร่คาร์โอมาที่นี่ <laughs> ฮีโร่คาร์โอมาที่นี่นะแม่ ผมสัมผัสได้ว่าเขามาแล้วเขามาแล้วแม่ เดี๋ยวเขาเข้ามาในบ้านนะ หน้าต่างอะแม่ว่าเขาเปิดหน้าต่างอะไร อะฮะ วัด มาเปิดตอนไหนเนี่ย ว่ามันเข้ามาได้แหละลูก ว่ามันเข้ามาได้แหละ นะ ว่า เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย ชิบหายแล้วลูกลูกกู เฮ้ย โอ้ กู กูไม่ไปได้ไหม โอ้จาน จา จาน เอาบอลไหมลูก เอาบอลไหม บอลน่ะบอล เชี่ยเดี๋ยววะเนี่ย ลูก แม่ ผมไม่ต้องการแม่อีกต่อไปแล้ว ผมไม่ต้องการที่จะให้ตาผมที่จะเห็นอีกแล้วฮะ ผมได้กลายเป็นความมืดแล้ววัดมึง คีโรบุโคริโอเข้ามาที่นี่แล้วและเขาจะพาตัวผมไปกับเขาอะไรมึงมึงหยดเบียวไว้ไอ้ลูกอ่า เออ เออ กูว่าแล้วเป็นเจ้าลัทธิ ฮิโมโคริโอมึงใช่ไหมคริสเตียโนโรนัลโดอ้า อ้าว มึงเชื่อเลยว่าชื่อแต่ละชื่อมึงอ่านโคตรยากเลย เฮ้ย อะไรอะเอเลี่ยนเหรอ รูปเอเลี่ยนใช่ไหม เอเลี่ยนสีตาอะไรวะเนี่ยกูงงเออแล้วเพลงก็เล่นแบบ ตุงตุง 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 ตุงตุงตุง ตุง ตุงตุง ฮะ ว่าแต่บ้านลุยมิน มันมีไอแคบริบริโออะไรในรูปหรือเปล่าวะไม่มีอ๋อก็คือจบแค่นี้ โอ้ย ไอคริสเตียโนโรนัลโดนี่มัน เจ้าที่ชัดเลยอ่ะเออ ไอซิบริโกริโอเนี่ยก็โอเคสำหรับวันนี้กับเกมของ MIMIC นะฮะเป็นเกมสั้นเนาะวันนี้ผมมาสั้นๆแล้วกันเพราะว่าผมมีแผนจะทำเกมอะไรที่มันแบบ นานๆกว่านี้แหละเออก็เลยมาเป็นสั้นๆก่อนแล้วกันเนาะ ก็ถือว่าจบไปแล้วกันสำหรับเกมในวันนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่ มันตอนแรกมันมาแนวหลอนดีนะเออมัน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 บิวมาทั้งมันบิวมาทั้งทั้งทั้งตลอดทั้งเกมเลยอะเกมมันเล่นประมาณแบบถ้าให้สั้นๆเลยก็ประมาณสี่นาทีห้านาทีมั้งเออแล้วมันก็บิวทั้งตลอดเลยเว้ยแต่พอช่วงท้ายพอผีโผล่มามันมันเจ้าวัฒทีอ่ะไอคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ย เออ สุดท้ายแล้วพอถามว่ามันน่ากลัวไหมมันก็น่ากลัวช่วงแรกๆอ่ะไอ้เชี่ยโคตรหลอนเลย แต่พอหลังๆมาปุ๊บเออมันก็ ก็กูเห็นจนเบื่อแล้วอะนะ ก็สำหรับคนที่จะไปลองดูก็ลิงก์ได้ในคลิปนี้ฮะแต่ว่าเกมนี้น่าจะมีแค่นี้แหละมั้งดูผมจบแล้วก็คือจบเลยเนาะก็ถือว่าขอลาไปก่อนแล้วกันนะสำหรับวันนี้ ไปแล้วผมเจอกันครับคริสเตียโนโรนัลโดแม่งของจริงว่ะ สุดยอด